สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์เขากับคุณ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Tarot of the Golden Wheel และ Flowers Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู และธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 3 4 6 7 8 11 12 21 13 31 17 และ 71 วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for You การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์เขากับคุณ Two of Cups พลังงานไพ่ใบแรกก็ชื่นมื่นมาเลย การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์เขากับคุณ คุณจะสมหวังในความรัก เพราะการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นกับคนที่เป็นคู่แท้ของคุณ คุณเป็นคู่แท้กันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวใดอยู่ หรือเผชิญอุปสรรคหรือบททดสอบใด ปลายทางก็จะสุขสมหวัง การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ คุณจะถูกรัก จะมีความรักที่ยุติธรรมเท่าเทียม มีการให้และการรับอย่างเท่าเทียมกัน พลังงานของสองถ้วย เป็นพลังงานของคนที่รักกัน แล้วก็รักกันมาก คุณรักเขามากเพียงใด เขาก็รักคุณมากเช่นนั้น การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์ คุณกับเขาจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ จะพัฒนาความสัมพันธ์ จนถึงขั้นแต่งงานเป็นครอบครัว เป็นคู่ครองคู่ชีวิต เป็นคู่แท้คนสุดท้าย ความรักแท้ครั้งสุดท้าย ที่จะอยู่กันไปจนวันสุดท้ายของชีวิต Strength การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์นี้ หากตอนนี้เขาดื้อกับคุณ เขาไม่เคยยอมคุณ เขาชอบควบคุมความสัมพันธ์ หรือหากคุณมีประเด็นปัญหากัน เขาไม่ยอมมาง้อ เขาไม่ขอโทษ เขาไม่พูดไม่อธิบายใดๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนั้น เขาจะกลับเข้ามา ยอมอ่อนข้อ ยอมลดลาวาศอกและง้อคุณ เขาไม่เคยยอมใครนะ พลังงานของเจ้าหมีตัวเนี้ย แต่ดูไพ่ใบนี้เขายอมให้คุณนั่งเป็นเก้าอี้เลย เขายอมคุณในทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเขารักคุณมาก พลังงานของเขาเมื่อเขากลับเข้ามา จากสถานการณ์ที่นิ่งเงียบกันไปหรือว่ามีประเด็นปัญหากัน เขาจะไม่มีเงื่อนไขในความรัก คนคนนี้ เขาไม่เคยขอโทษใครนะ แต่คุณจะได้ยินคำขอโทษจากเขา และเขาจะเอาอกเอาใจ คุณจะเป็นใหญ่ เป็นผู้กำหนดทิศทางความสัมพันธ์นี้ เขาจะยอมให้คุณเนี่ยชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคือพลังงานของเขา จะมีความอ่อนโยนอ่อนหวาน จะเข้ามาเพื่อเอาอกเอาใจ เข้ามาเพื่อแสดงออกให้คุณได้รับรู้ ถึงการโอนอ่อนผ่อนตาม ถึงการแสดงออกว่าคุณเป็นที่รักของเขา Ace of Wands การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์เขากับคุณ คุณกำลังจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่จากเขา อาจเป็นเงินก้อนใหญ่ หรือเป็นทรัพย์สินเงินทองที่มีมูลค่าราคาแพง อาจเป็นบ้าน เป็นรถยนต์ เป็นที่ดิน เครื่องเพชร นะ คนคนนี้เขาจะลงทุนกับคุณมากๆ ในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง เพราะเขาเห็นค่า เพราะเขารักคุณ หรือในความหมาย คุณกำลังจะได้พูดคุยแล้วก็ได้รับสินสอด เขาจะคุยเรื่องการแต่งงาน นะเขาอาจถามคุณ 1 ล้านพอไหม สินสอด หรือคุณต้องการเท่าไหร่ คุณพูดมาได้เลย คนคนนี้พร้อมจ่าย พร้อมเปย์ พร้อมที่จะทุ่มเทเรื่องทรัพย์สินเงินทองให้คุณ และการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ไพ่1เหรียญเนี่ยคือการเป็นทองแผ่นเดียวกัน หลอมรวมสองหัวใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน คนคนนี้จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ จนถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายเป็นคู่ครองคู่ชีวิต เมื่อเขากลับเข้ามาคุณสองคนไม่มีวันที่จะแยกจากพรากจากกันได้อีก Seven of Cups การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์นี้ เขาเนี่ยวางแผนคิดแผนการเอาไว้มากมาย เกี่ยวกับอนาคตที่มีคุณอยู่ในนั้น คนคนนี้รักคุณมากๆ ไพ่7ถ้วย ถ้วยทุกใบเนี่ยน้ำเอ่อล้น รักล้นอกล้นใจ คนคนนี้มีพลังงานที่เชื่อมต่อกับคุณได้ทางจิตวิญญาณ คุณกับเขามักสื่อสารถึงกันได้ในความฝัน แผนในอนาคต มีคุณอยู่ทุกเรื่องราวทุกแผนการที่เขาวางเอาไว้ คุณคือคนสำคัญของใจ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ในเหตุการณ์อนาคตเรื่องความรักความสัมพันธ์ของเขา มีเพียงคุณเท่านั้น คุณคือคนที่ใช่ คุณคือเจ้าของหัวใจ พลังงานของเขาเนี่ย เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขามีตัวเลือกมาก มีคนเข้าหาเขาเยอะ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ คนคนนี้เลือกคุณ เขาจะไม่คุย ไม่เปิดรับ พลังงานคนอื่นตัวเลือกอื่นใด จะเด็ดขาดชัดเจน จะมองว่าเป็นคุณเท่านั้น คนที่ใช่ คนที่เขาต้องการสานต่อในความสัมพันธ์ Ace of Cups คนคนนี้เขารักคุณมากๆ รักล้นอกล้นใจ รักคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์นี้ เขาจะเข้ามา พูดคุยกับคุณ เรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจัง จริงจังมากๆ อาจคุยถึงเรื่องแผนการแต่งงาน ถ้าแต่งงานกันเนี่ย คุณจะย้ายไปอยู่บ้านเขา หรือคุณกับเขาจะซื้อบ้านเรือนหอซื้อบ้านใหม่ไปเลย จะมีเรื่องราวมากมายเลยที่เขาอยากสื่อสารพูดคุยกับคุณ ในเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ นะหรืออีกความหมายหนึ่งถ้วยเนี่ย การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคือเขา จะทำให้คุณรู้ โดยการแสดงออกอย่างชัดเจนมากถึงความรักอย่างมากมายที่เขามีต่อคุณ คุณจะได้รับความรักอย่างมากมาย คุณจะได้รับการปฏิบัติทั้งคำพูดทั้งการกระทำที่ดีจากเขา The World การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ความสัมพันธ์นี้ จะมีการพูดคุย ติดต่อสื่อสารปรับความเข้าใจเคลียร์ใจกัน ผ่านทางโซเชียลมีเดีย ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆ พลังงานคนนี้เป็นคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติ หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์ เขาจะคุย เรื่องการโยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ด้วยกัน คนคนนี้ จะสิ้นสุดระยะทางห่างไกล เขาอยากให้คุณอยู่เคียงข้างเขา อยากพบเจอหน้า อยากเจอกันในทุกๆวัน เขาจะทำให้คุณมีความสุข การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคือเขาจะพาคุณเดินทาง ไปยังประเทศเขาบ้านเมืองเขา เพื่อไปพบเจอกับสังคมของเขา ครอบครัวของเขา เขาจะเปิดตัวคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมากๆ เพราะเขาจริงจังแล้ว อยากเปิดเผย อยากทำให้โลกนี้ได้รับรู้ ว่าคุณเป็นของเขา เขามีสถานะที่ชัดเจนกับคุณแล้ว ห้ามใครเข้าใกล้ ห้ามใครมายุ่งกับคุณ คุณเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ คุณเป็นโลกทั้งใบของเขา คนคนนี้เขาอยู่ไม่ได้นะ ถ้าไม่มีคุณ ความสุขเขาจะมลายหายไปด้วย ถ้าหากเขาไม่มีคุณ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์คุณกับเขา เขาจะผูกมัดคุณ แล้วก็ป่าวประกาศ บอกคนทั้งโลกนี้ทั้งสื่อโซเชียลมีเดียและชีวิตจริง ว่าคุณเป็นของเขา หรือพูดถึงแผนในอนาคตให้ทุกคนได้รู้ ว่าอย่างไรก็ตาม คุณจะต้องแต่งงานกับเขา ต้องเป็นภรรยาเขา จะต้องเป็นคนของเขา Page of Wheels การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์ คนคนนี้จะมาบอกรัก มาสารภาพรัก เขารักคุณมากนะ แต่เขาเป็นคนไม่พูด ไม่ค่อยแสดงออกในรูปแบบของการสื่อสารสักเท่าไหร่ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้คุณจะชัดเจนมาก จะได้ยินคำพูด จะเห็นการกระทำ คุณจะสัมผัสได้ คุณจะไม่ต้องมโนไปเองอีกแล้ว เขาจะมามอบความรัก ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่มองเห็นอนาคตร่วมกันได้ Seven of Swords การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์นี้ เขาจะเลิกปิดบังแอบซ่อนความรู้สึก คนคนนี้รักคุณมาก รู้สึกกับคุณมากมาย แต่สะกดเก็บอารมณ์อาการเอาไว้ภายในใจ แล้วก็ส่องคุณหนักมาก การส่องคุณนี่แหละ เป็นความสุขเดียว คนคนนี้เขาไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าเปิดเผยหัวใจอย่างแท้จริงว่าเขารักคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่เหมาะสมคู่ควร ตัวเขาเองจึงต้องอยู่ในที่ของตัวเอง คนคนนี้เขาจะปรากฏตัว จะเลิกซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้แล้ว จะเข้ามาแบบที่สง่างามกล้าหาญ กล้าที่จะแสดงความรักกับคุณ กล้าที่จะเปิดเผยความจริงในหัวใจ ว่าคุณสำคัญกับชีวิตเขา แล้วเขาสนใจคุณมากๆ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณ ในโซเชียลมีเดียเขาก็ส่องหนักมาก ในชีวิตจริงก็อยากอยู่ใกล้ชิด อยากตามติดคุณไปในทุกที่ คุณกำลังจะเจอพลังงานของคนที่คลั่งรัก พลังงานที่เขาห่างจากคุณไม่ได้ พลังงานที่เขาขาดคุณไม่ได้ The Happiness คนคนนี้เขามองคุณดูดีมีเสน่ห์มากๆ เขาหลงรักหลงใคร่ มีเรื่องเสน่หาราคะกับคุณอย่างมาก คนคนนี้กับคุณสามารถเชื่อมต่อกันได้ทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณคุณกับเขาเป็นจิตวิญญาณระดับสูง เป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ คุณสองคนมีความทรงจำร่วมกันมาตั้งแต่อดีต ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมโยง คุ้นเคยและผูกพันกันอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์ คนคนนี้เขาจะมาบอกแผนการชีวิตของเขาให้คุณฟัง แต่ทุกแผนการทุกเรื่องราวนั้น เกี่ยวข้องกับคุณทั้งหมด จะมีคุณอยู่เคียงข้างเขา และอีกความหมายของไพ่ใบนี้ ยังหมายถึงคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือว่าเป็นคู่ทวินเฟรม ความรู้สึกที่ดึงดูดกันอย่างมาก หลงเสน่ห์กันหนักมาก จิตวิญญาณคุณสองคนจะเชื่อมต่อกันได้ ด้วยพลังงานที่ชัดเจน หากเป็นคู่ทวินเฟรม คู่แท้ทางจิตวิญญาณ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนั่นคือการที่คุณสองคนจะได้กลับมารวมตัวกัน The Hangman คนคนนี้เขาทุกข์เครียดเรื่องคุณ กินไม่ได้นอนไม่หลับ คิดวกไปเวียนมา การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนั้นจึงคือ การที่เขาจะเข้ามา ปฏิรูป ปฏิวัติความสัมพันธ์นี้ใหม่ทั้งหมด ความสัมพันธ์นี้จะได้ก้าวหน้ารุดหน้า จนถึงขั้นที่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ จนเป็นความรักที่สุขสมหวัง Four Wheels คนคนนี้หวงแหนคุณมากๆ เหมือนกับเป็นของล้ำค่าที่ต้องล็อกหีบสมบัติเอาไว้ให้แน่นหนา คนคนนี้ เนื่องจากเขาหึงหวงคุณมากๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็คือ การแต่งงานกับคุณโดยเร็ว ผูกมัดคุณ จดทะเบียนสมรสกับคุณ มีงานแต่งงานกับคุณเพื่อให้คนทั้งโลกได้รับรู้ ว่าคุณเป็นภรรยาเขา และการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายไปอยู่ด้วยกัน สิ้นสุดซึ่งการรอคอยกันแบบรักทางไกล เดท คนคนนี้เป็นคนเก่าๆ ที่คุณกับเขาจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว อาจมีประเด็นปัญหาทะเลาะกันขัดแย้งกัน หรืออีกความหมาย คนคนนี้ เขาเคยรักคุณมาแล้วหลายภพหลายชาติ ผ่านความตายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ได้เจอกันใหม่ในชาติภพนี้ ก็รักกันอีก และก็อยากจะอยู่เคียงข้างกัน จนตายจากกัน การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของความสัมพันธ์นี้ จะมีการสิ้นสุดความขัดแย้ง สิ้นสุดทุกปัญหา สิ้นสุดความทุกข์เครียดทุกข์ทรมานจิตใจ The Magician คนคนนี้ก็เป็นคนเฉลียวฉลาด สติปัญญาดี มีความรอบรู้ ทั้งทางโลกและทางธรรม คนคนนี้เขาวางแผนเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ใช้เวลาเนิ่นนานมากกับแผนการนี้ เพราะเขาไม่อยากให้มีความผิดพลาดใด คนคนนี้เมื่อเขาวางแผนการแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามนั้น เขาเชื่อว่าคุณคือโชคชะตาของเขา เป็นคู่แท้ของเขา การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคือเขามีจิตวิญญาณที่เติบโตและตื่นรู้ ตระหนักรู้แล้วว่า คุณเป็นคู่แท้ เป็นคนที่มีคุณค่าที่เขาจะต้องหวงแหนและรักษาความสัมพันธ์นี้ Ace of Swords การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์เขาจะจริงจังและชัดเจน จะมีการตัดสินใจที่ชัดเจนมากๆ ถึงสถานภาพที่คบหากันแบบคนรักคู่รัก และหากเป็นพลังงานคนที่เจ้าชู้หลายใจ มีตัวเลือกมาก เขาจะตัดทุกพลังงานตัดทุกคน เหลือไว้เพียงคุณ จะรักจะซื่อสัตย์จะซื่อตรงกับคุณเพียงคนเดียว Queen of Cups คนคนนี้เขารักคุณมาก คุณจะถูกรักอย่างมากมาย การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์ คุณจะเป็นที่รัก ของคนคลั่งรัก เขาจะไม่ห่างคุณไปไหน เนี่ยดูไพ่ใบนี้ เจ้าหงส์ตัวนี้คลอเคลียคุณ หมายถึงคนทางไกล จะเดินทางมาหาคุณ ไกลแค่ไหนก็จะเดินทางมาบ่อยๆ ถึงแม้อยู่ต่างประเทศ คนคนนี้อาจเดินทางมาหาคุณทุกเดือน หรือบ่อยที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ โอ้ คลิปวันนี้นะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคือ เขาจะเปิดเผยความรู้สึกความคลั่งรักที่เขามีต่อคุณ เปิดไพ่ทุกใบเนี่ยมีแต่ความรักที่รักมาก รักชัดเจน รักจริงจัง รักจริงใจ แล้วคุณคู่ควรกับความรักอย่างมากมาย คุณเป็นคนจิตใจดี คุณรักเขาอย่างมีเมตตา คุณเป็นผู้ให้เขาเสมอ มีแต่ความเข้าใจ มีแต่พลังงานที่ดี การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคือคุณจะได้เป็นที่รัก ได้เป็นสุดที่รักหนึ่งเดียวในหัวใจของเขา Nine of Swords คนคนนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ หากเขานิ่งเฉย หากเขาเงียบไป หากเขาไม่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนใดๆให้คุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคือเขาจะจู่โจม เขาจะไล่ล่า เขาจะเข้าหา เพื่อให้คุณเป็นที่รัก เพื่อให้คุณอยู่เคียงข้างเขา เพื่อให้คนทั้งโลกนี้ได้ประจักษ์ถึงความรักของเขาและคุณ จะมีการติดต่อสื่อสาร จะมีการเดินทางมาหาคุณอย่างรวดเร็ว เตรียมตัวรอรับการติดต่อสื่อสารจากเขาได้เลย ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Aspen ต้น Aspen ได้ขนานนามว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่เคยตาย อึดอดทนมาก มีไฟป่าเนี่ย แม้ลำต้นจะถูกไฟไหม้ไปแล้ว ไฟครอกไปแล้ว แต่ก็ไม่ตาย รากที่แข็งแรงก็จะงอกลำต้นใหม่ขึ้นมา ไพ่ใบนี้จึงสื่อสารได้ว่า คุณกับเขาเป็นรักนิรันดร์ แม้คุณกับเขาจะรักกัน โดยผ่านความตายกันมาแล้วหลายภพหลายชาติ ความตายไม่สามารถสิ้นสุดความรักของคุณกับเขาได้ คุณสองคนก็จะเป็นรักนิรันดร์ รักกันไปทุกชาติทุกภพ ความรักนี้ไม่มีวันตาย และหากแม้ปัจจุบันชาตินี้ได้มีเหตุการณ์ใดๆ ที่ทำให้ความรักหยุดชะงักไป ความสัมพันธ์นี้ยังไม่สิ้นสุด ไม่มีวันที่จะจบลงได้ Sweet Chestnut เกาลัดหวาน ไพ่ใบนี้สื่อสารถึงความอดทน เกาลัดเนี่ย กว่าจะได้ชิมลิ้มรสหวานของเนื้อข้างใน ต้องผ่านกระบวนการที่ต้องใช้เวลาเนิ่นนาน กว่าจะ กระเทาะเปลือกแต่ละชั้นละชั้นออกมา ก็เปรียบเหมือนความรักความสัมพันธ์นี้ ต้องผ่านการรอคอยอันยาวนาน หรือกว่าจะสิ้นสุด ความรักทางไกล ต้องจัดแจงต้องวางแผนการชีวิตมากมายกว่าจะได้ลงเอย กว่าจะได้ใกล้กัน ความรักความสัมพันธ์นี้ ต้องมีความอดทน กับการรอคอย การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจะเกิดขึ้นได้ คุณกับเขาต้องผ่านความอดทนอย่างมากมายร่วมกัน Mustard ดอกมัสตาร์ดเนี่ย เขาจะขึ้นเป็นทุ่งเหลืองอร่ามสวยงาม เป็นสีทอง ความหมายของดอกมัสตาร์ดคือความสดใส ความกระตือรือร้น เมื่อคุณกับเขาเนี่ยใกล้กันนะ จะ spark กันจะมีแรงดึงดูด จะมีเคมีที่ตรงกันมาก คุณสองคนสามารถดึงพลังงานความเป็นเด็กที่สดใสร่าเริง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม อายุ 40 50 60 ก็ยังหยอกล้อกัน ยังเล่นมุกกัน ความรักนี้จะไม่มีวันเก่า ไม่มีวันแก่เลย เป็นความรักในระดับลึกถึงจิตวิญญาณ รักกันถึงเนื้อแท้ รักกันแบบที่เข้าใจในตัวตนกันและกัน เป็นพลังงานความสุขความสดใส อยู่ใกล้กันก็มีพลังงานที่ดี ทำให้มีพลังงานความกระตือรือร้นในการที่จะใช้ชีวิต Star of Bethlehem ดาวแห่งเบธเลฮิม อีกชื่อหนึ่งของเขาคือดาวคริสต์มาส เปรียบได้กับพรอันสมหวัง พรที่ปรารถนา เขามองคุณเหมือนเป็นดวงดาว คุณสวยงาม คุณงดงามส่องแสงสว่างกลางหัวใจของเขา ในความรักความสัมพันธ์คุณเฉิดฉายมาก คนคนนี้ไม่มีวันจะไปมองใครได้อีก คุณคือสุดยอดของหัวใจ ทำให้เขารักหลงไหล เหมือนแสงดาว ในคืนที่มืดมิด ที่ทำให้เขาไม่อาจละสายตา จากการจ้องมองแสงสว่าง ระยิบระยับกลางท้องฟ้า ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นไพ่เดอะสตาร์ เหมือนผู้หญิงในฝัน ที่เขารอคอยตามหามาทั้งชีวิต เขาจึงอยากสมปรารถนาอย่างมากในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ Chestnut Bud ดอกไม้นี้ถูกขนานนามว่า ดอกไม้บำบัดใจ เมื่อนำ chestnut bud มาทำเป็นสารสกัด จะมีสารที่บำบัดอารมณ์ทำให้มีความสุข ทำให้ผ่อนคลาย ทำให้อารมณ์ดี จึงได้ชื่อว่าเป็นดอกไม้บำบัดใจ เปรียบเทียบกับความรัก คุณคือพลังงานที่ดีมาก คุณคือความสุข คุณคือรอยยิ้ม คุณคือเสียงหัวเราะ มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้เขามีพลังงานที่ดีเช่นนี้ ดูไพ่ใบนี้ เขาอยู่ใกล้คุณเนี่ย เขาหัวเราะ เขายิ้มได้ หรือหมายถึงคุณน่ะ เป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องตลก ชอบทำอะไรที่ตลกตลก แล้วไปจี้เส้นเขาทำให้เขามีความสุขมาก ตลกทุกครั้งเลย เหมือนคุณรู้ทันเขาอะ ว่าต้องพูดแบบนี้ ว่าต้องแกล้งเขาแบบนี้ ฉะนั้นคนคนนี้เขาหลงคุณหนักมาก เพราะคุณเป็นพลังงานที่ไปบำบัดความทุกข์ ไปเสริมสร้างพลังงานที่ดี อารมณ์ที่ดีให้กับเขา Olive มะกอก ไพ่ใบนี้สื่อสารถึงความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ นึกถึงช่อมะกอก ใบมะกอกที่ถูกสานกัน เป็นมงกุฎเอาไว้สวมศีรษะ หมายถึงความสำเร็จ หมายถึงชัยชนะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในความสัมพันธ์นี้ เขาจะเข้ามาทำทุกอย่างเพื่อพิชิตหัวใจคุณ เพื่อให้คุณเป็นของเขา เพื่อให้คุณมีพันธะผูกพันกัน ทั้งตัวและหัวใจ เขาจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเผชิญกับสิ่งใดก็ตาม ที่เป็นปัญหาอุปสรรค ความสัมพันธ์นี้จะต้องจบที่ปลายทางแห่งชัยชนะ จบที่ความสุขสมหวัง การได้ครองคู่ การได้รักกัน การได้อยู่ด้วยกันด้วยความร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีพลังงานตัวเลขที่ไพ่ Oracle บอกเพิ่มเติม 2 3 30 12 21 29 92 7 23 และ 32 แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอละกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ